สองแสน สามแสน สี่แสน จริงๆมันเกือบหกแสนแต่ว่ารอปึกๆแน่นๆเดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวโอนให้
โอ้ยทุกคนดูเด็เนี่ยเขาทำเพื่ออะไร ลูกๆที่รักแม่
ให้โอกาสเจ๊กบมาขายของ
แล้วก็ดูเด็คนที่ไม่ไม่ได้เป็นพี่เป็นน้องไม่ได้คนในครอบครัวไม่ได้เป็นอะไรกับกูเลยแต่มึงดูเด็ คนที่แบบว่าใช้คำว่าเพื่อนกับกูใช้คำว่าคนสนิทกับกู
เพื่อนสาว
ทุกคนฟังนะลูกกระเทยเก้งกวางทั้งหลายแหละ
ว้า
จำไว้นะทุกๆคนผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงคนนี้อย่าคิดว่าแม่ได้เงินเขาแล้วแม่จะต้องอวยเขามึงจำไว้นะคนไหน
ขอบคุณค่ะ ไม่ไม่ไม่เขาทำงานให้เราด้วย
ที่เราดีกับเขาเราต้องเราเขาดีกับเราเราก็ต้องดีกับเขาเราอย่าเป็นแต่ผู้รับเขาให้แม่รับอันนี้แม่รับไว้เพราะว่าแม่มีหนี้จริงแต่ว่า
เออ ใช่ค่ะ เขามีหนี้จริงๆเขาบอกว่าเขาจะได้ชีวิตใหม่
แม่จะทำงาน แม่จะทำงานแต่เงินที่เขาให้แม่มันมากกว่าที่แม่จะเรียกร้องเขาไปแม่ไม่เคยเรียกร้องแม้กระทั่งเป็นตัวเลขแต่ที่เขาให้แม่เนี่ยกูบอกตรงนะ